เพชรย้ายมาอยู่นอร์เวย์ประมาณได้เกือบเขาพ่อย้ายมาเนาะค่ะเนาะกะ
เพชรกะ
ย่างไปหาครูเลยถึมถึมถึมสองคนสิให้ฉันมาเรียนซุมื้อค่าใช้จ่ายมันก็แพงสามีเฮ็ดงานคนบรรจุได้จังซี่นะค่ะบอกว่า
อ๋อขาเฒ่าความก่อนค่ะ เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ
<coughs> ครูก็เลยหาวิธีฉันเรียนภาษานำแล้วฉันมีลูกสองคนฉันสามารถดูงานสามมื้อเรียนภาษานอตสองมื้อสัมภาษณ์โน่นนี่นั่นอีกสามมื้อสิบอกผลจังซี่สามมื้อ
อยู่เมืองไทยสิได้เป็นไกด์ เฮ็ดงานเด็ก สัมภาษณ์ เขาป่วยอะเนาะค่ะเพชรได้ที่ฝึกที่น้อยมากค่ะ
สรุปแล้วเพชรก็สามารถเฮ็ดงานฮู้จักเด็กน้อยแปลว่าเก่าแต่ว่าเป็นที่จัดงานที่ที่จัดไปสัมภาษณ์หลังจากสองสามมื้อมาเขาก็ให้คำคำตอบได้เลยว่าผู้อำนวยการโรงเรียนเก่าว่าเนี่ย
มื้ออื่นหา นะคะ เพชรก็เลยโทรหา เพชร พ่อเฮ็ดมาได้
เธอต้องการคนบ่ฉันเฮ็ดงานก็คืออย่างเดียวเลยไปที่ทำงานเก่าเพชรก็สอบขอ
อ่า ได้สองปีว่า ขอ ฉัน
จากกรมแรงงานคือเธอจ้างคือโรงเรียนอนุบาลนะจ้างเพชรโดยตรงของเขาเลยว่ากรมแรงงานนี่ก็คือ
อ่าเฮ็ดงาน องค์กร ได้แล้วก็โชคดีของเพชร
นายจ้างเพชรอีกค่ะที่สามีฮู้จักหัวหน้าคนเป็นพนักงานเขาก็เลยดำเนินการก็ยัง
เป็นรัฐบาลเป็น รัฐบาลได้แล้วจั่งซี้ เขาก็ต้องการชั่วโมง
ตอนนั้นลูกสามขวบสี่ขวบจังซี่ก็คือนอนลำบากแต่เราก็ต้องสู้ค่ะไป
การทำงานเฮ็ดกิจกรรมลูกสาวก็ต้อง เพื่อที่ว่า
กิจโมประมาณเดือนหนึ่งตอนโรงเรียนปิดเนาะค่ะ
งานของเราสิได้มาดี
แต่ว่า